สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้มาที่ลานพระบรมรูป ในรัชกาลที่ห้านะครับผม วันนี้มีงานวันแรก ของ งานวันออกพรรษานั่นเอง แห่ปราสาทผึ้งออกพรรษานะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรกันบ้าง โอ้ยนางรำคือเศร้าล่ำแล้ว เลิกลำแล้วเหรออุตส่าห์มาแต่จะมาถ่ายเนี่ย เอาจัดไปอีกเอาสาวแหล่ อ่ะสาวแหล่ เนี่ยสาวแหล่สาวแหล่ หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหมดไฟหรือยัง หมดไฟแล้วตี อ่ะแบตแบตหมดแล้วบ่ แบตหมดแล้วบ่ มีมีมีบาทหนึงได้บ่ โอ้ย
บ่เว้าบ่ม่วนไหนแสดงว่าบ่เต้นสาวแหล่ซ่าให้เขาเลิก
เออ
แสดงว่าติดใจสาวแหล่
เออ สาวแหล่แล้วครับผม นางรำเหนื่อยแล้วนะครับผม อ่ะ จัดไปนะครับ ขอแม่สวยสาวเหล่นะ ชุดนี้นะครับ อาจจะ ชุดอาจจะไม่มีกระโปรง สั้นนะแต่เป็นกระโปรงอ่า อ่าเป็นผ้าถุงยาวนะวันนี้ อ่าทีมบาสโลบ อ่าเย็นนะครับผม นำโดยแม่สวยนะครับผม อ่านะครับผมเอาแล้วนะครับผม จัดไปแล้วนะ
ได้มาพบงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้แม่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้พบปากกับน้องฝากไมตรีโปรดจงผ่านไป และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความเพ้อ ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ คือปีว่ายากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่ง ดอกแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ได้มาพบงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ โลกในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้แหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี พบปากกับน้องฝากไมตรี จงผ่านไป และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องฟังประคองความ ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจคือที่บ้านยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่ง ดอกแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เย่ด้วยแม่ กระโดดกระโดด ขอบคุณครับ